บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายเชริ สอนราช ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและพระมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
พุทธัง นะเม รัตนะภูตสรีระจิตตัง ธัมมัง นะเม รัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆัง นะเม รัตนะภูตสุสีรทิฏฐิ เอตัง นะเมติรัตนะรัตนะตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญายุตตะคุณโยคะสัพพวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาตินทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกถาติจจิเรจะปาตุภูตังคปีรยานวิสยาอธิตุสัทถัง วิโยหิปติตะชะเนหิวิชันเนรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทัจจุปะละพะนิยังเกสัญจิตุตุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังนะมะเสสุภะ สุทธปัสสาทธานังปุญญติกามะ กะนะมะสมุตตมะมุญญภูมังทุกขาปมุจนะมุขสารนังคตานังภูชาระเหสุปารามังอภิปูชนังยังนิพพานะสิกิ ส นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสมา กิเลสมะละโสธนสิทธิยาจัตถาตุหิอัฏฐกุสเล อุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะนิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนะมัสสมานาภูเชมะจาปิสัสสตังปุ สุปัสสนจิตตาตถานุปาริจริยาสถารตาจักคุเนนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจัตถา สัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินย นัมหิปมาณภูโตโลกุตาราภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยะ จะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตะเจ ปริจิตโตสุปัสสาทกาโร โยจักขุมาโมหมลาปตะโขผามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารสะ ปัสสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทันจะวินายกัจจตันเตชะสะเตชยสิทธิโหนตุสัพ โหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสตุสัทเทสิโลกัสสะวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธัมมัทธรสัทธาริสาตาวโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัมปทานังอุปสันตตาหังเตชะสะเตชยสิทธิโหนตุสัมพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันติยิโนชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานพุทธังสมาสีรทิฏฐิงเตชะสะ ตันเตจัสสะเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสิปฏิทิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยสะสาธุกังนะโมโอมักกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการะปภาเวนะวิคาฉันตุอุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพะทานะโมการะสะเตเชนะวิธิมหิโหนิเตชวา เอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุญญานะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุญญานะสนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะ อุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปเจคาทาภเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะระวาปุริโสสัมมาทิตังวาปะหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาพหัง สมิชายะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควาโตปุระโต ปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิกาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังกังสุสารทีวเนตานิขเหตวาอินจิยานินขันติปฏิตาติอัตโกอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปาริสังอินทขีระโอหะจัมมะเมชาเตจารติสุทาวิมารา จักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยกิจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายามุนัสสังเทหัง เทวกายังปริ มนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิโยปุญเญนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะ ภิกษุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะเอตทะโอจะ สิโลกัมมโนกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขปาราปหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทามาตะ โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิราพิญโยปัจจสติยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมาเกรุสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมโนสานันทัสสนังอเปเกสตมัทธคงสหสังอัฏฐสตเรงสตังเอเกสหัสสานังอมโนสานามัทธคงอเปเกนันตมัทธคงทิสาสภาอุดาอหุง ตัญจสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจุคุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกติยิสามิคิราหิอนุปปโส สตสหัสสาวยขาภุมากาลบิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอนโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสะหิมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอนโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสัตตคิราติสหัสสา ยขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอนโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสา ยขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอนโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตา ยขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะอนโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโก เวปุรัสสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคัสสมิติงวนังปุริมันตติสังราชาทัตตระโถปัสสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะภหโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะอนโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะภหโวอินทนามามหาปรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหโวอินทนามามหาปรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง อุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังปุริมัตถิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเวนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทตมานาอตังสุวเนกปิโรวัฏเวเตสัมมยาวิโนทาสา อาคูวัจจานิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูตวิภูโตสหจันทโนคมะเสโถจะกินุคันโทนิคันโทจาปันมาโทโอปมญโยจะเทวสุโจจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจสิโขเจวะติงพโรสุริยวจัสสะเอเตจัญญเจราชโน กันทปาสหาราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุดังสมิติงวานัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสลาตหาชตกากาภาลสตระอาคู ปายคาสหายติพิยามุนาทตรัฏฐาจาอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปคัสมิติงวานัง เยนาคาราเชสหัสสะหรันติทิปาทิจาปกิวิสุทธจักขู วิหายสาเตวนามัชฌปตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสรนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาปิมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุติเตจะปหารโทนมุติสหะสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาปริงเสนาราหุพุทธมุปะขมุง สมโยธานิปัญจันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาสุโมจะยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจัเทวาสหารีจะอาสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุระขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระขิตา นักขตานิปุระขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกภะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสตากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชนะมังขิสิขารุวะอริตกะจโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอตุจาจะอนิชกาสุริยรุจิราอคูอคูวสวเนสิโนทเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสา มนุสุตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสาสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวกานัสสะสหโอทาตคหาปาโมขะอาคูเทววิจักขณา สัทธามัตตาหาลคัจฉามิสกาจะยสสสิโนทนะยังอาคาปัจจโนโยทิสะอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสสสิโนสัพพิตกาลมัสเสถาโชตินามาจาสวา นิมานรติโนอาคูอัตตาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอคัจฉุง เยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมะคีรังอุปตินมนาสวังทักเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตะอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจัสโสปคัสสมิติงวนาสหพมโรกานังมหาพมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยัสสสิโสทัสเสตะอิสระอาคูปเจกวัสวัติโน เตสัญจปัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสมทิยัง เอถาคันธาถาพันธถะราเกนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุติถะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจสรังกตวานเพระวังนิถาภวุสโกเมโค ทนายันโตสวิชุโคตถาโสปจุทาวเตสังกุโตอัสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายาววคิตวานาจุคุมาตโตอมาตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเยสังลมกุอิชยุง สัพเพวิชิตสังฆามาภยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ อเสวนาจะพารานังปฏินันตัญจะเสวนาปูชาจุปูชนียานังเอตมังครมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะบุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังครมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุจิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตมังครมุตตมังมาตาปิตุอุปทานัง พุทธ ปุตตทารัสสะสังคโหอนุกลาปุราจกัมมันตาเอตมังคารมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะจา ยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิคัมมานิเอตมังคารมุตตมัง อาราติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันทุติจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตา สมนานัจจทัสสนังกาเลนะธัมมสักกัจฉะเอตมังคลมุตตมังตโปจะพมะจะวิยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะ เอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยะ สะนกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัมภัตวาระ สัพพัทธมรปาชิต ปราชิตาสัพพัทธโสจิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังเกจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอิติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยัชฌสกาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ ยังพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธินานันตริกัญญามาหู สมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคละอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเดยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุตินานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติมุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัจติจายติเกภวสมิงเตขีนาปีชาอวิรุหิฉันทานิพันติธีรา ยถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายาอิตาราปชาอัตตาทันตัสสะโพสัสสะ นิตังสันตะ สัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสาภมุนา ชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมะอิติกิรายมะปฏิกะสัมปทาเนมะนะมา ตกะเหตุมานยะกะเหนะมาอารา อาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะเขนติยามาปะพะรูปตายะมาสมาโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวชานยถาอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมา สาวชาอิเมธรรมามิวิภรหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตถตุเมเหอปัสสะ ปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเห อัตตะนาวะ เชนยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิยูปัสสัทธา อิเม ธัมมา สัมมัตตา สัมมาทินา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัตถะตุมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปกะมโนปุญญานิกยิราถาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปกะมโนโรคามิสัง ปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทธเจตัสสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนกะปะกะโรติปุญญังธัมโมวะเหระกติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะ มาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะโคจติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติยถานิพินทติทุกเขเอสะมะโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติเอถานิพินทติทุกเข เอสะมะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติ เอถานิพินทติทุกเขเอสะมะโขวิสุทธิยา อปนกัฏฐาเมเกทุติยัง อปนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตติกาเอตะทัญญายะเมธาวีตังกันเทยะอปนกัง พาหุงเวสรนังยันติปภัตตานิวนานิจะ อาลามาลุกขเตยานิ มนุสสาพย พยตจิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมังคัมมัสสะพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิ สมัตปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจติกัมมัง อริยจะอัตถังขิกังทุกขุปัสสะ สามคามินัง เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมังคัมมัสสะพะทุกขาปมุจจติ อตีตังนาวะขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตังปะหินันตังอปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะ นุคารุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสัมภรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารามิ วิหาริมาตาปิงอโหรันตะมะสันทิตังตังเวภัทเทการโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสานิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยาโสกปัสสาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิ โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปสิทธิทิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หันธรรมายังปฏิทานะคาถาโยปนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโถเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรเตถะวิหารมันทะเรเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนาปตี อุปาสกาคัมมาจเตสานิคัมมาจะอิสราสตานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยัง ธาตุสีรังธรรมสตังธัมโมธัมมทราจะปุคราสังโฆโหนตุสมัคโขวะเอตายะจะหิตายะจะอาเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุจิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานะคถาโยพนามเส โวยสิทธานิกัตตสะยานัญญานิกัตตานิเม เตสัญจปาคิโนโหนตุสตานันตปมาณกา เยปิยาวคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการาเสสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตชะยังเยจิมังนปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาตินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสตาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะพันตาปะปุนตุเตสสะพิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ถ้าสัตว์เหล่าใดไม่ทราบควรให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงอยู่จงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและความมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน